หลังจากที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวกลุ่มชายชุดดำที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนและก็ระเบิดทำร้ายเจ้าหน้าที่และประชาชนในเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเมื่อปี 2553 วันนี้ตำรวจคุมตัวชายชุดดำ 4 คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ 6 จุดที่บริเวณแยกคอกวัวนะคะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาติดตามจากรายงานของคุณจุฑารัตน์มีช้างค่ะ
ตำรวจกองปราบปรามกว่า 400 นายควบคุมตัวกลุ่มชายชุดดำซึ่งประกอบด้วยนายกิติศักดิ์สุ่มศรีนายปรีชาอยู่เย็นนายรณฤทธิ์สุริชาและนายชำนาญภาคีฉายไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณสี่แยกคอกวัวหลังร่วมกันใช้อาวุธสงครามยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ในเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 10 เมษายน 2553 โดยจุดแรกเป็นบริเวณหน้าวัดมหันพารามวรวิหารซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มผู้ต้องหานำรถตู้มาจอดไว้ส่วนจุดที่ 2 เป็นบริเวณตู้ชุมสายโทรศัพท์แยกคอกวัวซึ่งผู้ต้องหาได้ใช้อาวุธสงครามยิงใส่เต็นท์ของทหารจุดที่ 3 เป็นบริเวณตู้ควบคุมแผงสัญญาณโทรศัพท์ใกล้กับปากซอยราชดำเนินกลางเหนือเป็นจุดที่นายกิติศักดิ์ใช้อาวุธปืนยิงใส่ทหาร จุดที่ 4 เป็นจุดที่นายปรีชาใช้ปืนอาก้ายิงใส่ทหาร จุดที่ 5 ห่างจากปากทางถนนข้าวสารประมาณ 15 เมตรซึ่งตั้งอยู่ที่เต็นท์ทหารนายปรีชาได้เข้ามาก่อเหตุยิงและรื้อทำลายจากนั้นได้ย้อนกลับไปขึ้นรถตู้ที่จุดจอดแล้วขับรถไปทางถนนดินสอและจุดที่ 6 ใกล้กับสะพานวันชาติซึ่งเป็นจุดที่รถตู้ของกลุ่มผู้ต้องหาขับสวนกับรถทหารแล้วนายกิติศักดิ์ซึ่งนั่งอยู่ในรถตู้ได้ลดกระจกลงแล้วตะโกนด่าจึงทำให้เจ้าหน้าที่จดจำใบหน้าได้
ทุกชุดที่ปฏิบัติการในบริเวณนี้มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าบริเวณนี้หรือบริเวณถนนดินสอแต่ละชุดเนี่ยแบ่งแยกหน้าที่กันทำแบ่งแยกหน้าที่การปฏิบัติ
ภายหลังการทำแผนประกอบคำรับสารภาพตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปควบคุมไว้ที่กองบังคับการปราบปรามก่อนจะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังในวันพรุ่งนี้พร้อมทั้งประสานกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนคดีดังกล่าวร่วมกันเพื่อติดตามขยายผลถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป จุฑารัตน์มีช้างรายงาน